ก่อนหน้าพุทธกาล พราหมณ์เขาก็มีวิธีอาบน้ำของเขา บอกว่าน้ำล้างบาปได้ พุทธองค์ก็เตือน ถ้าน้ำล้างบาปได้ มันก็ล้างบุญได้นะ นี่ข้อที่หนึ่ง สอง ถ้าน้ำมันล้างบาปได้ กุ้งหอยปูปลานะหมดบาปก่อนมนุษย์อีก เพราะมันอยู่ในน้ำ เช่นกัน ลอยกระทงก็เหมือนกันนั่นแหละ คิดให้ดี ว่าลอยกระทงนะเราทำถูกวิธีไหมลอยกระทงนะตั้งจิตตั้งใจว่าอย่างไร อยู่ตรงนี้ต่างหาก เอาน้ำมาอาบ ถ้ามันล้างบาปได้มันก็ล้างบุญทิ้งไปได้ แต่ว่าเอาน้ำมาอาบ กายสะอาดแล้ว ร่างกายไม่เหนอะไม่หนะ ความเย็นของน้ำช่วยให้สดชื่น แล้วรีบไปนั่งสมาธิ รีบไปสวดมนต์ รีบ ไปทำทาน เพราะอารมณ์มันดี จะถือว่าอาบน้ำแล้วลอยบาปได้ก็ได้ แต่จริงๆมันอยู่ที่ความตั้งใจดีและการปฏิบัติถูกต้องตามวิธี โดยเหตุนี้การลอยกระทงก็เช่นกัน ลอยกระทงแล้วนะตั้งจิตเลย ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรของพระองค์มาอย่างไงนะ จนกระทั่งได้ตรัสรู้ แล้วพระองค์ก็หมดกิเลส พระทัยของพระองค์เบิกบานตลอดตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งเข้านิพพาน ยังไม่พอสอนให้ชาวโลกก็ใจเบิกบานตามพระองค์หมดกิเลสแล้วเข้าพระนิพพานเป็นพระอรหันต์ตามไปเยอะแยะ ถ้าจะลอยกระทง รำลึกถึงการ บำเพ็ญเพียรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าทรงมีขั้นมีตอนอย่างไร ซึ่งขั้นตอนต่างๆนะอยู่ในบทธรรมจักรนั่นแหละ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะอยู่ที่นั่นแหละ แล้วก็ปฏิบัติตามนั้น ใจเบิกบานนึกถึงพระองค์ว่าปราบกิเลสยังไง อยู่ที่โคนโพเพียงลำพัง แล้วปราบได้สำเร็จ ใจเบิกบานแล้วก็นึกถึงอะไร นึกถึงแสดงปฐมเทศนานะ ฟังอยู่ห้าท่าน บรรลุธรรมทันทีคือท่านโกณฑัญญะหนึ่งท่าน เออ ระลึกถึง การสร้างบุญสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือ ลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ซึ่งแถวย่านเมืองไทยเราเนี่ย Southeast Asia เนี่ย เดือนสิบสอง เป็นเดือนที่ท้องฟ้า แจ่มใส ที่สุดในรอบปี บรรยากาศของท้องฟ้าแจ่มใสได้เดือนกระจ่างอย่างนี้เนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อประสูติวันเพ็ญกลางเดือนหก หน้าเดือนแจ่มใส ตรัสรู้เดือนแจ่มใส ปฐมเทศนาก็เดือนแจ่มใส วันนี้เดือนสิบสองเดือนแจ่มใส มองดวงเดือนแล้วก็เออนั่นแหละดวงเดือนเหมือนดวงธรรมเอาดวงเดือนนั่นแหละน้อมแวบมาไว้ศูนย์กลางกายแทนดวงธรรมแล้วก็ถ้ามีอะไรที่เป็นมลทินข้าพเจ้าเคยล่วงเกินอะไรต้องมีอะไรก็ลอยตามน้ำตาม ตามกระทงเนี่ยนะไม่ต้องย้อนกลับมา มาขุ่นใจข้าพเจ้าอีกนะคิดอย่างนี้ก็ได้บุญเยอะ หรือตั้งแต่นี้ต่อไปข้าพเจ้าจะรักษาใจของข้าพเจ้าเนี่ยให้ใสอยู่ในกลางกายเหมือนดวงเดือนที่เห็นอยู่บนกลางท้องฟ้าคืนนี้เนี่ยนะเคี้ยวข้าวก็จะรักษาให้ดวงสว่างสว่างอยู่อย่างเงี้ยสวดธรรมจักรก็จะให้เห็นอยู่อย่างเงี้ยจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกวาดวัดก็ให้เห็นใสๆสว่างสว่างอยู่กลางท้องอย่างเงี้ยจะถูบ้านถูเรือน แม้ที่สุดจะนั่งอึนั่งฉี่คิดว่าจะรักษาดวง ใสๆอยู่กลางท้องให้มาตั้งอยู่กลางกายได้บุญต่อเนื่องตั้งแต่ลอยกระทงจนกระทั่งไปนั่งอึเลยก็แล้วกันแหละ